ธรรมะสำหรับวัยรุ่น คำแนะนำธรรมะวัยใส ให้ชีวิตมีสุข สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ใกล้ตัววัยรุ่นทุกท่านเหลือเกินนะคะ ธรรมะสำหรับวัยรุ่น คำแนะนำธรรมะวัยใส ให้ชีวิตมีสุข วัยรุ่นเป็นช่วงวัยที่เต็มไปด้วยพลัง ความสดใส มีความฝัน มีความหวัง แต่ก็เป็นวัยที่มีความสับสน เปลี่ยนแปลงทางอารมณ์หลายอย่างเกิดขึ้น บางครั้งก็รู้สึกดีใจสุดๆ บางครั้งก็รู้สึกเศร้าเสียใจอย่างบอกไม่ถูก มีความกดดันจากหลายด้าน ทั้งการเรียน ความสัมพันธ์กับเพื่อน ครอบครัว และอนาคต การค้นหาตัวเองก็เป็นเรื่องสำคัญในช่วงวัยนี้ ในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมเข้ามา การมีธรรมะเป็นเครื่องนำทางชีวิตนั้น เปรียบเสมือนแสงสว่างในยามมืดมน หรือเป็นเข็มทิศที่ช่วยนำทางให้เราไม่หลงทาง การทำความเข้าใจและนำหลักธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้วัยรุ่นสามารถผ่านพ้นช่วงวัยนี้ไปได้อย่างราบรื่น มีสติรู้ตัว มีความสุข และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหลักธรรมที่สำคัญ และเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องยากหรือน่าเบื่อหน่ายอย่างที่หลายๆ คนคิด แต่กลับเป็นสิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างพลังบวกทำให้ชีวิตมีความหมาย และมีความสุขที่แท้จริง หลักธรรมแรกที่เราอยากจะแนะนำให้วัยรุ่นทำความรู้จักคือ อิทธิบาทสี่ค่ะ อิทธิบาทสี่คือหลักธรรมที่เป็นเหมือนเครื่องให้ถึงความสำเร็จ หรือธรรมะสำหรับความสำเร็จ ประกอบด้วย สี่ ประการได้แก่ หนึ่ง. ฉันทะ ความพอใจรักในสิ่งนั้น หมายถึง ความรัก ความชอบ ความสนใจ ความกระตือรือร้นในสิ่งที่เรากำลังจะทำ หรือสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ เปรียบเหมือนการที่เรามีความสุขกับการได้เล่นเกมที่เราชอบ หรือการที่เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆที่เราสนใจ สอง. วิริยะ ความเพียร หมายถึง ความตั้งใจมั่น ความพยายาม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เปรียบเหมือนการที่เราพยายามฝึกซ้อมกีฬาที่เราชอบให้เก่งขึ้น แม้จะล้มบ้าง เจ็บตัวบ้าง ก็ยังลุกขึ้นมาฝึกฝน หรือการที่เราอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ แม้จะรู้สึกเหนื่อยก็ตาม สาม. จิตตะ ความเอาใจใส่ หมายถึงการหมั่นคิดพิจารณาตรึกตรองในสิ่งนั้นๆ เอาใจใส่ สังเกตการอยู่เสมอ เปรียบเหมือนการที่เราตั้งใจฟังคุณครูสอน หรือการที่เราพยายามทำความเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนอย่างถี่ถ้วน สี่. ปัญญา ความรอบรู้ หมายถึง ความรู้ ความเข้าใจ ความสามารถในการแยกแยะ พิจารณาเหตุผล เปรียบเหมือนการที่เราสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนมา ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆ หรือการที่เราสามารถมองเห็นผลที่จะตามมาจากการกระทำของเรา ความหมายและที่มาของอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการบรรลุความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางโลก เช่น การเรียน การงาน การเงิน หรือความสำเร็จทางธรรม คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ หลักธรรมนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหลายพระสูตร แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของหลักธรรมนี้มาอย่างยาวนาน ถ้าจะเปรียบเทียบอิทธิบาทสี่กับการเดินทาง อิทธิบาทสี่ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่จะทำให้การเดินทางนั้นราบรื่น และถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ฉันทะคือแรงบันดาลใจ หรือใจที่อยากจะไป วิริยะคือการก้าวเดินอย่างไม่ย่อท้อ การออกกำลังกายเพื่อให้พร้อมในการเดินทาง จิตตะคือการคอยมองแผนที่ หรือการสำรวจเส้นทางอยู่เสมอ ปัญญาคือการรู้เส้นทางที่ถูกต้อง และการเลือกพาหนะที่เหมาะสม การประยุกต์ใช้อิทธิบาทสี่ในชีวิตประจำวันของวัยรุ่น ในชีวิตประจำวันของวัยรุ่น อิทธิบาทสี่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในหลายสถานการณ์ค่ะ การเรียน หากเรามีความสนใจในวิชาที่เรียน สนุกกับการได้ค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ เราก็จะเรียนได้อย่างมีความสุข วิริยะ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ก็พยายามที่จะทบทวนบทเรียน ทำการบ้าน แก้โจทย์ปัญหาที่ท้าทาย จิตตะ ตั้งใจฟังคุณครู จดบันทึก สิ่งที่สำคัญ หมั่นถามคำถามเมื่อไม่เข้าใจ ปัญญา ฝึกฝนการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล เชื่อมโยงความรู้ต่างๆ นำไปประยุกต์ใช้ในการทำข้อสอบหรือโครงงานต่างๆ การทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น กีฬา ดนตรี ศิลปะ ฉันทะ มีความสุขกับการได้ฝึกฝน ได้พัฒนาตนเอง วิริยะ อดทนต่อการฝึกซ้อม แม้จะเหน็ดเหนื่อยหรือเจออุปสรรค จิตตะ ใส่ใจในรายละเอียดของการฝึกฝน สังเกตข้อผิดพลาดเพื่อปรับปรุง ปัญญา เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ ทำความเข้าใจหลักการต่างๆ เพื่อให้เก่งขึ้น การสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนและครอบครัว ฉันทะ มีความปรารถนาดี อยากเป็นเพื่อนที่ดี อยากให้ความสัมพันธ์ราบรื่น วิริยะ พยายามทำความเข้าใจ ความรู้สึกของผู้อื่น สื่อสารกันด้วยความเข้าใจ ไม่ท้อถอยหากเกิดความขัดแย้ง จิตตะ ใส่ใจรับฟังเรื่องราวของคนในครอบครัว เพื่อนฝูงให้กำลังใจ ปัญญา รู้จักการให้อภัย การประนีประนอม การมองโลกในแง่บวก การตั้งเป้าหมายในชีวิต ฉันทะ มีความฝัน มีเป้าหมายที่อยากจะทำให้สำเร็จ วิริยะ ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ ไม่ย่อท้อเมื่อเจอปัญหา จิตตะ ทบทวนความคืบหน้าของเป้าหมายอยู่เสมอ ปัญญา วางแผนอย่างรอบคอบ ประเมินสถานการณ์ และปรับเปลี่ยนแผนหากจำเป็น ตัวอย่างจริง ลองนึกถึงนักกีฬาคนโปรดของท่านดูสิคะ กว่าเขาจะเก่งกาจจนเป็นที่ยอมรับได้ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฉันทะ เขารักในกีฬานี้มาก มีความสุขกับได้ฝึกซ้อม ได้ลงแข่งขัน วิริยะ เขาทุ่มเทฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน แม้จะเหนื่อย จะเจ็บ ก็ไม่เคยท้อ จิตตะ เขาใส่ใจในทุกรายละเอียดของการฝึกซ้อม สังเกตเทคนิคของคู่แข่ง และพยายามพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ปัญญา เขารู้จักวางแผนการฝึกซ้อม รู้จักเทคนิคต่างๆ และนำมาปรับใช้เพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ หรือลองนึกถึงเพื่อนของเราที่กำลังเรียนเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เขาใฝ่ฝัน ฉันทะ เขามุ่งมั่นที่จะเข้าคณะนี้มากๆ มีความสุขกับได้อ่านหนังสือ วิริยะ เขาตื่นเช้าขึ้นมาอ่านหนังสือทุกวัน อดทนกับการอ่านเนื้อหาที่เยอะแยะมากมาย จิตตะ เขาจดโน้ตสรุปเนื้อหาอย่างละเอียด ทำแบบฝึกหัดซ้ำๆ ปัญญา เขามีเทคนิคการจำที่ดี รู้จักการจับประเด็น และเลือกติวกับอาจารย์ที่เก่งๆ จะเห็นได้ว่า อิทธิบาทสี่ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว แต่เป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจ จะเป็นการเรียน การทำกิจกรรม หรือการใช้ชีวิตในสังคม นอกจากอิทธิบาทสี่แล้ว ยังมีหลักธรรมพื้นฐานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่วัยรุ่นควรทำความรู้จัก นั่นคือ สติค่ะ สติคือการระลึกรู้ การกำหนดรู้ การไม่หลงลืมตัวในขณะที่คิด พูด หรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เปรียบเหมือนไฟฉายที่ส่องนำทาง ให้เราเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างชัดเจน ไม่เดินสะดุดล้ม หรือหลงทาง ความหมายและที่มาของสติ สติเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของสติอยู่เสมอ สติเป็นเครื่องป้องกันกิเลส เป็นเครื่องตั้งมั่นแห่งจิตใจ เมื่อมีสติเราจะสามารถควบคุมความคิด อารมณ์ และการกระทำของตนเองได้ การประยุกต์ใช้สติในชีวิตประจำวัน วัยรุ่นเป็นช่วงวัยที่อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย อาจมีพฤติกรรมหุนหันพลันแล่น หรือตัดสินใจอะไรโดยไม่ทันคิด การมีสติจะช่วยให้เรา คิดก่อนทำ เมื่อรู้สึกโกรธ หงุดหงิด หรือไม่พอใจอะไรบางอย่าง ให้หยุดคิดสักครู่ หายใจลึกๆ แล้วค่อยพิจารณาว่าจะตอบสนองอย่างไร เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย ฟังอย่างเข้าใจ เมื่อสนทนากับผู้อื่น ให้ตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดจริงๆ ไม่ใช่ฟังไปคิดไปเรื่องอื่น หรือเตรียมจะโต้แย้งทันที มีสมาธิกับการเรียน เมื่อนั่งเรียนหรืออ่านหนังสือ ให้พยายามจดจ่ออยู่กับเนื้อหาตรงหน้า ไม่วอกแวกง่าย รู้เท่าทันอารมณ์ สังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเอง เช่น ความสุข ความเศร้า ความกังวล และยอมรับอารมณ์นั้นๆ โดยไม่ตัดสิน ตระหนักถึงผลของการกระทำ คิดถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำของเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นต่อตนเองหรือผู้อื่น ระวังการใช้โซเชียลมีเดีย ใช้สติในการเสพข่าวสาร หรือแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์ ไม่หลงไปกับกระแส หรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ตัวอย่างจริง ลองนึกถึงเหตุการณ์ที่เราอาจเคยเจอ เช่น เพื่อนแกล้ง หรือพูดจาไม่ดีใส่ หากไม่มีสติ เราอาจจะโกรธทันที พูดจาต่อว่า หรืออาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือ ซึ่งอาจทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากมีสติ เราจะหยุดคิด หายใจลึกๆ พิจารณาว่าทำไมเพื่อนถึงทำเช่นนั้น หรือเราจะตอบสนองอย่างไร ที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น อาจจะเลือกที่จะเดินหนี หรือพูดคุยกับเพื่อนด้วยเหตุผล หรือเมื่อเรากำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างเพลิดเพลิน หากไม่มีสติ เราอาจจะเล่นจนลืมเวลา ลืมทำการบ้าน ลืมทานข้าว ส่งผลเสียต่อสุขภาพ หากมีสติ เราจะรู้ว่าควรเล่นเท่าไหร่ มีเวลาพัก มีเวลาทำหน้าที่อื่นๆ สติเป็นเหมือนกระจกที่ส่องให้เราเห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา และช่วยให้เราปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นได้ อีกหลักธรรมหนึ่งที่สำคัญสำหรับวัยรุ่นคือ เมตตากรุณาค่ะ เมตตาคือความรักที่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ส่วนกรุณาคือความสงสารที่ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ความหมายและที่มาของเมตตากรุณา เมตตาและกรุณาเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญที่สุด แสดงถึงความเอื้ออาทรต่อสรรพสัตว์ เป็นคุณธรรมที่ช่วยขัดเกลาจิตใจให้เบาบางลงจากความเห็นแก่ตัว ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เป็นหลักธรรมที่ส่งเสริมสันติสุขในสังคม การประยุกต์ใช้เมตตากรุณาในชีวิตประจำวัน ในวัยรุ่น การรู้จักแบ่งปัน ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จะช่วยสร้างสังคมที่น่าอยู่ และทำให้ตัวเรามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ต่อเพื่อน เมื่อเพื่อนมีปัญหาเดือดร้อน ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเท่าที่กำลังเราจะทำได้ หรืออย่างน้อยก็เป็นผู้รับฟังที่ดี ต่อครอบครัว แสดงความรัก ความห่วงใยต่อบุพการี และสมาชิกในครอบครัว ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ต่อคนที่ไม่รู้จัก ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายผู้อื่นด้วยความสุภาพ มีน้ำใจ เช่น การลุกให้ผู้สูงอายุหรือคนท้องนั่งบนรถสาธารณะ ต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อม รู้จักรักและหวงแหนธรรมชาติ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างจริง ลองนึกถึงเรื่องราวของนักเรียนที่ช่วยกันบริจาคเงิน หรือสิ่งของช่วยเหลือเพื่อนที่ประสบภัย หรือครอบครัวที่ยากไร้ เมตตา เขามีความรู้สึกอยากให้เพื่อนคนนั้นมีความสุข อยากให้เขาผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ กรุณา เขาเห็นใจในความทุกข์ยากของเพื่อนคนนั้น จึงอยากช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทุกข์ การทำความดีด้วยเมตตากรุณา ไม่เพียงแต่สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังสร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้กับตัวเราเองอีกด้วย หลักธรรมสุดท้ายที่เราจะแนะนำในวันนี้ คือ ความไม่ประมาทค่ะ ความไม่ประมาทคือการมีสติระลึกรู้อยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่ละเลยต่อการทำความดี และไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ความหมายและที่มาของความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ไม่ประมาทอยู่เสมอ เพราะชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท คือการใช้ทุกขณะให้เป็นประโยชน์ สร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่น การประยุกต์ใช้ความไม่ประมาทในชีวิตประจำวัน วัยรุ่นเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทหมายถึง ตั้งใจเรียน ใช้โอกาสทางการศึกษาให้คุ้มค่า อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป โดยไม่ได้ทบทวนบทเรียน หรือทำความเข้าใจเนื้อหา ดูแลสุขภาพ การกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง พัฒนาตนเอง หมั่นหาความรู้เพิ่มเติม เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่ออนาคต ทำความดี ไม่รอให้ถึงวันหน้าในการทำความดี หากมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็ควรลงมือทำทันที ระวังอันตราย ไม่ประมาทในการเดินทาง การเล่น หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตราย ตัวอย่างจริง การอ่านหนังสือสอบ วัยรุ่นที่ตั้งใจอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ ไม่รอจนใกล้สอบ ถือว่าไม่ประมาทในการเรียน การออกกำลังกาย คนที่ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ไม่รอให้ป่วยแล้วค่อยมารักษา ก็ถือว่าไม่ประมาทต่อสุขภาพ การวางแผนการเงิน วัยรุ่นที่เริ่มรู้จักการออมเงินเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่วันนี้ ถือว่าไม่ประมาทต่ออนาคต ข้อคิดและการปฏิบัติ ท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านคะ ธรรมะไม่ได้เป็นเรื่องที่ซับซ้อน หรือยากเกินกว่าที่เราจะนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรใหญ่โต เริ่มต้นจากการมีสติรู้ตัวในทุกขณะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆสักครั้ง ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการฝึกทักษะอื่นๆ ยิ่งเราฝึกฝนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้น อย่ากดดันตัวเอง หากบางครั้งเราอาจจะพลาดพลั้งไปบ้าง ก็ให้ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วเริ่มต้นใหม่ หาเพื่อนร่วมทาง หากมีเพื่อนที่สนใจธรรมะเหมือนกัน การชวนการไปทำกิจกรรมทางศาสนา หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ก็จะเป็นกำลังใจที่ดี เปิดใจรับฟัง เปิดใจรับฟังคำแนะนำดีๆ จากผู้ใหญ่หรือผู้รู้ และนำมาพิจารณาไตร่ตรอง ธรรมะคือเครื่องมือที่จะช่วยให้ชีวิตวัยใสของท่าน มีความสุข ความสงบ และมั่นคง ยิ่งเราเข้าใจและนำธรรมะไปปรับใช้ได้มากเท่าไหร่ ชีวิตก็จะยิ่งมีความหมาย และมีความสุขที่แท้จริงมากขึ้นเท่านั้น ขอให้ทุกท่านจงมีสติรู้ตัว มีความเพียรในการทำความดี มีความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เพื่อให้วัยอันสดใสนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตอย่างมีคุณภาพ มีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะ ขอบคุณค่ะ